Audio Jungle.
I've had a long day, I just wanna relax. Don't have time for my friends, no time to chit chat. Problems at my job, wondering what to do. I know I should be working, but I'm thinking of you.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานะครับ กับกิจกรรมที่ชื่อว่า MU Creative More ตอน 1 นาทีกับสิ่งดีๆ ที่อยากทำให้ม.มหิดลครับ ซึ่งก็ได้แอบเห็นบางคนเขียนว่าอยากช่วยจัดจักร้าให้เป็นระเบียบ เขาก็ลงมือทำเลยครับโหสุดยอดเลย เราไปชมบรรยากาศภายในงานกันนะครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ทำดีง่ายจัง สวัสดีค่ะ หนูชื่อแนน
ค่ะเมนี่ค่ะจาก NR ค่ะ ก็คือการจอดจักร้าให้เป็นระเบียบค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
I love you more than the words in my brain can express. I can't imagine even loving you less. Lord, I love the way you hold me.
รู้สึกดีค่ะที่1 นาทีเราก็สามารถทำสิ่งดีๆ ให้แก่มอเราได้ค่ะ
ดีนะคะที่ได้ช่วยจัดตะกร้าให้เป็นระเบียบค่ะ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่อยากทำมานานแล้วค่ะ
อยากจะทำอะไรให้ม.มหิดลบ้างครับ
ก็หนูชื่อผักกาดค่ะจาก NR ค่ะ สิ่งที่อยากให้ทำให้ม.มหิดลนะคะ ก็คือการยิ้มให้กันค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ ชื่อต้นกล้าค่ะ UIC ค่ะ ก็รู้สึกดีที่ให้เด็กๆในมอได้แบบแสดงความคิดเห็นของตัวเองที่แบบมีกับมหาลัยค่ะ
เกตค่ะ IC เหมือนกันค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักมากค่ะ เหมือนเรามาแชร์ไอเดียกัน แล้วก็จะได้เห็นแบบทัศนคติดีๆ ที่เราทุกคนมีต่อมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักดี
สวัสดีค่ะ ชื่อนุกค่ะ มาจากทีทีค่ะ1 นาทีที่อยากทำคืออยากปลูกต้นไม้ค่ะ อยากให้มหาลัยร่มรื่นขึ้นค่ะ
นาทีทีค่ะ ที่อยากทำก็คืออยากให้บรรยากาศของมหาลัยร่มรื่นขึ้นค่ะ น่าอยู่บรรยากาศดีค่ะ
สวัสดีค่ะแอมเวย์ค่ะ NS
สวัสดีค่ะ ชื่อออยค่ะ มาจากพยาบาลศิริราชค่ะ วันนี้นะคะสิ่งนี้ทำอยากทำให้มอนะคะ คือเราจะไปเลือกตั้งกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
Done, wish I could tell you in a short story or poem, but all I have is my voice and this guitar, and you have my
เราถึงสถานที่เลือกตั้งแล้วค่ะ
I just wanna relax, don't have time for my friends, no time to chit chat. Problems at my job, wondering what to do. I know I should be working, but I'm thinking of you. And just when I feel
อาจารย์ครับความรู้สึกของอาจารย์กับกิจกรรมนี้หน่อยครับ
ครับก็ ดีใจนะครับที่วันนี้เดินมาแล้วก็เจอกับบูธหนึ่งซึ่งมีความน่าสนใจมากนะตั้งแต่ชื่อนะครับก็คือ MU Creative More ผมคิดว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่ สะท้อนถึงหลาย ๆ อย่างนะของกลุ่มคนที่รักสิ่งที่ดีๆ ที่มันเกิดที่มหิดลในทุก ๆ วันที่เราเรียนหนังสือทุก ๆ วันที่เรากินอยู่ อยู่อาศัยและรวมทั้งทำกิจกรรมอะไรต่าง ๆ ด้วยนะครับCreative More ชื่อก็คือว่า พวกเราเนี่ยซึ่งทำกิจกรรมก็ดีเรียนก็ดี หรือร่วมกันทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีนะ ล้วนแต่ต้องการที่จะสร้างสรรค์ให้มีสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็สิ่งที่มีความหมายให้กับมหาวิทยาลัยมหิดล ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตรงที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักศึกษามหิดลมีคุณค่าต่อมหาวิทยาลัย และที่สำคัญที่สุดก็คือนักศึกษากลุ่มนี้มีคุณค่าต่อมหาวิทยาลัยซึ่งจะขยายต่อไปถึงประเทศชาติ ถึงภูมิภาคและก็ถึงโลกของเราด้วยนะครับ ก็ขอให้กำลังใจและก็ชมเชยนะครับ กลุ่มที่มีความคิดสร้างสรรค์สร้าง MU Creative More ขึ้นมา อยากจะเชิญชวน เพื่อนๆ น้องๆ นักศึกษามหิดลทุกๆ คนเข้ามาร่วมงานกับชมรมนี้ โดยการสร้างสรรค์เขียน หรือจะแสดงความเห็น หรือจะอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดสิ่งใหม่ ๆ เป็นสิ่งสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ เป็นคุณประโยชน์ต่อมหาลัยมหิดลต่อไปนะครับ พบกันนะครับ
ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ครับจะถามว่าเขียนอะไรไปมั่งครับ
ก็เขียนไว้ว่าตั้งใจเรียนเพื่อจะได้อัปเกรดให้มหาลัยเรา มีอันดับที่สูงขึ้นค่ะ
อ๋ออยากให้คลองบุ๋ยมีน้ำที่สะอาดนะคะแบบ ไม่เน่าเสียอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบเดินผ่านมันก็ <laughs> เดินผ่านแบบหนูไม่อยากให้เป็นน้ำที่ใสสะอาดนะคะอยากมี
ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ มันก็ช่วยแบบให้แต่ละคณะ แต่ละวิทยาลัย แต่ละชั้นปี ได้มาร่วมกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็ร่วมกัน ช่วยทำอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นกับมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเรื่องการเรียนเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แล้วก็กิจกรรมที่จะอยากให้มันทำด้วยกัน ก็อีกหลายรูปแบบ นี้ค่ะ
ขอ3คำสำหรับกิจกรรมนี้หน่อยครับ
ทำดีกัน
MU Creative More เฮ้
Make each and every day oh so special. I love the way you hold me.